อ่ะไปดูกรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้เกิดถนนยุบตัวตรงพระรามหก
อืม
นะครับยุบเป็นหลุมลงไปเลยเนี่ยน้องไบรท์
ใช่ค่ะหลุมนี่กว้างสองเมตรลึกเมตรครึ่งนะคะอยู่บริเวณถนนพระรามหกสี่แยกโรงกรองน้ำค่ะ เกิดการยุบตัวเมื่อช่วงค่ำก็สักประมาณหกโมงเย็นนะนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เอารถแบ็คโฮมาเพื่อที่จะเปิดขยายปากหลุมให้กว้างขึ้นจะตรวจสอบบริเวณชั้นใต้ดิน เบื้องต้นพบว่ามีดินแล้วก็มีทรายสไลด์ตัวเป็นวงกว้างเลยทำให้เกิดโพรงขึ้นค่ะ ปัญหาการยุบตัวของถนนในครั้งนี้เมื่อวานนี้ทางเจ้าหน้าที่ประปานครหลวงสามเสนพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากสำนักงานระบายน้ำแล้วก็เจ้าหน้าที่โยธาของกรุงเทพไปตรวจสอบนะคะยืนยันว่าไม่ได้เกิดจากท่อประปาแตกแต่ว่าจะเกิดจากสาเหตุใดนั้นเดี๋ยวต้องรอตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าตอนที่รถติดไฟแดงอยู่ที่บริเวณแยกโรงกรองน้ำเนี่ยปรากฏว่าถนนยุบตัวลงไปแบบต่อหน้าต่อตาเลยก็ยังโชคดีอยู่ที่ถนนเส้นนี้การจราจรไม่ติดขัดมากนักนะคะก็เลยไม่มีใครเป็นอะไรไม่มียานพาหนะที่ได้รับความเสียหาย เมื่อวานนี้หลังจากที่ถนนยุบไปแล้วก็เอารั้วเอาเชือกมาขึงกั้นตรงจุดที่ถนนยุบนะคะ เมื่อวานนี้ช่วงค่ำๆหน่อยสักประมาณหกโมงเย็น กว้างสองเมตรลึกเมตรครึ่งนะคะ
นั่นแหละฮะ เราลองไปดูเรื่องทั่วไปที่เกิดขึ้น